ดีดูดีดูดีดูดูดีดาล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 าดูดีบูไม่ได้บูดีพูบูบูบูดูลีลูลีลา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 ลูดีดูบีบูบีบูบีดูบูอยู่แค่ขับรถเป็นบ้านอินโดอินโด เอา เออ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  เออเออ เออเออพังแล้ว อืม ไปนกเจ้า เอ้ยพังแล้ว เฮ้ยเบื่อ
แน่แน่
ขอโทษ สมุดของฉัน
เออมันดู
ต่อไป
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ยันได้อดอะไรนี่นี่
พูดที่
ให้กับสื่อได้เข้าไปดูจุดเกิดเหตุ
ไป โอ้มันจะเล่นบนโทรศัพท์
มันเป็นอะไร
ครับ ไม่เฮอถูกวันไม่เฮอถูกวันเออตัวเมียในเฮียเซเว่น
ให้เหตุการณ์นี้มันมีบทเรียนที่ดีที่เกิดขึ้นนะมันเป็นความโชคร้ายที่เราเสีย ผู้ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอ่ะหลายเป็นร้อยคน
ปะตกไปแจกแตกหรอกมันพังซะ
น้อยก็ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการต่างๆคืนมาแล้วก็
ทำไฟพังซะ พ่อทำไฟพัง
เราก็อยาก มีข้อเท็จจริง
ไปทำไฟพัง
ปากกาเนี่ย
มันไปสู่กระบวนการที่ปรับปรุง
เจ็บปากกา กโกวาโดสิ
ส่วนเหตุการณ์นี้ทำเอาหญิงสาวรายหนึ่ง
ช่องวันสามสิบเอ็ด
ผวาค่ะไปต่อแถวซื้อบัตร
แต่ปากกามันดีตัวช่วยแหละ
ช่องวัน
คอนเสิร์ต ต้าอูและออฟโรด
มันยาก
กินทุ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 นเขียนเขียนลอกกัน
ที่ห้างแห่งหนึ่งย่าน ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อ้างตัวว่าเป็นนายทุนมาเฟียกดบัตรเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็ขู่ฆ่าที่สะเทือนใจยิ่งกว่าก็คือรปภของห้างไม่ได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจังและ
ลอกช่องวันสามสิบเอ็ด ช่องวันสามสิบเอ็ด
เอาเลยเอาเลย
ไล่ผู้เสียหายให้ไปแจ้งความจนเธอต้องนำคลิปเหตุการณ์
เอาเลย
พี่ชินช่องวันสามสิบเอ็ด
ในโลกออนไลน์ค่ะ
มันจะเล่นไหม หรือจะจบ
ไม่เอา ไม่จบ ขอโทษ อือ อือ ขอดูหน่อย
เพชรมัน
มันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันจะเล่นโทรศัพท์หรือมันจะอันนี้ฮะ
เล่นครับ อือ เฮ้ย ช่วงวันสามสิบเอ็ดไม่เอา
มันเริ่มแล้ว
โอ้ย
มันเริ่มอีกแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอานอนอยู่เฉย
โอเค
ล่าสุดผู้อำนวยการฝ่ายบริหารศูนย์การค้าซีเท็กซ์ได้ขอโทษผู้เสียหายกับเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อม
ก็ดูทีวีอยู่ เฮ้ย
ไม่ต้องมายุ่งเลย
กำชับให้ความช่วยเหลือเรื่องคดีความ
โอเค
โดยได้ประสานทางสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เพื่อแจ้งความดำเนินคดีร่วมด้วยนะคะยอมรับว่าทางห้างต้องมีส่วนรับผิดชอบเพราะรปภเพิกเฉยขณะที่เจ้าหน้าที่บอกรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วว่าเป็นใครตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกมาให้ปากคำคนกลุ่มนี้มารับจ้างบัตรคอนเสิร์ตแต่ไม่ถึงขั้นเป็นมาเฟียค่ะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่ามีกี่คนกันแน่รอให้ผู้บาดเจ็บมาชี้ตัวยืนยันอีกครั้งค่ะ
ดูน้ำอ่ะ
จบข่าวในคืนนี้แล้วคุณผู้ชมอย่าพลาดชมละครบนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะวันนี้ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าหลังจากที่แอนนิตาและพิชาพยายามเกลี้ยกล่อม
บีพระจันทร์ดีกระต่าย พอแล้วข้างในเทวัน
เป็นการ
ที่วันนะเธอทุกวัน
ระหว่าง
ไม่ไม่เคยถึงฉัน
เปลี่ยนชีวิตเขากับ
กลับมา
ว่าเขาจะเลือกอะไรหาคำตอบพร้อมกันได้ในละครบนพระจันทร์มีกระต่ายคืนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะดูทีวีทาง
สามหนึ่งสามสามสอง
ทาง
สามสองหก
ไทเกอร์พลัสลีโอโพวิโดนยาใส่แผลโพวิโดนไอโอ